ผม Beely Freedom วันนี้อยู่ที่ร้านเพนไทมาซอที่เออร์นะครับ เอ่อผมแค่มา จะบอกทุกคนว่า ตอนนี้ใครที่สนใจทำสติ๊กเกอร์แปะร้านหรือป้ายร้าน หรืออะไรแล้วแต่ที่เกี่ยวกับทำร้านนะครับ ให้ติดต่อผมอย่างด่วนเลยครับมีเวลาแค่สามอาทิตย์ ที่ สามารถทำได้เพราะตอนนี้มีเพื่อนอยู่ที่เมืองไทยแล้วเขากลับมาวันที่สองตุลาเอามาจากไทยได้จะได้ save ค่าขนส่ง คือง่ายๆใครสนใจทำสติ๊กเกอร์แปะร้านหรือทำป้ายร้านอะไรพวกนี้ติดต่อผมอย่างด่วนเลยครับภายในสองสามอาทิตย์นี้ เดี๋ยวยิงมาดูคุณภาพก่อนอันนี้แปะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแปะตั้งแต่ปีแล้วหน้าหนาวอันนี้แปะด้านนอกแล้วอันนี้สติ๊กเกอร์ด้านในด้านในนี่อยู่ทนอยู่แล้วสิบปี อันนี้ด้านในอันนี้ด้านนอก คุณภาพก็ใช้ได้ครับดีด้วย แล้วราคาก็ถูกที่สุดของสวีเดนเลย แล้วก็ผมไปแปะให้ถึงที่ร้านเลยคือ ออกแบบให้ เออเอาไปแปะที่ร้านให้ ยังไงก็ติดต่อผมอย่างด่วนเลยครับสวัสดีครับ